เธอไปจ่ายแล้ว
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ ตอนนี้พี่โจก็มีปัญหา
ก่อน ร้อยสามสิบสามท่าน
พอดีว่าจะนอนตรงนี้แล้วมันมีแมงในเอฟ
กดไลค์กดไลค์ให้น้องปอนด้วยนะ
ซี เราก็เลยว่า
มันมันจะมันจะมันใกล้นิกกี้
สี่ร้อยเก้าค่ะ
อ่า
มันจะอยู่กับนิกกี้
มันมีแมงด้วยเนาะตรงนี้นะครับ
ได้นะคะหรือว่าเราจะ
อ่ะเดี๋ยว
สายกาแฟนะคะ
ถ้าเราเอาเอาหลอดไฟนี่ออก
ที่นะคะที่ได้ค่ะ
ออกไว้ตรงโน้นก่อนชั่วคราว
เออ
แล้วพรุ่งนี้เช้าเราก็มาห้อยไว้เหมือนเดิม
เราง่วงนอนตอนไหนแล้วก็กินได้เลยกินตลอดเวลา
เพราะว่ามันไม่ได้ใส่ติดตั้งถาวรเขาแค่มัดเฉยๆมันก็น่าจะ
หรือว่าจะเป็นครีมกินนะคะ
อ่าแล้วแต่
โอเคนะผมว่า
แล้วแต่
มันแมงมันจะได้ไม่เข้าเต็นท์ไง
โบกเข้าไปค่ะโบกเข้าไปค่ะหนังหน้าเรา
จ้าจ้าจ้าเอาไปเลยลูก
เพราะว่ามุมโน้น
นะคะข้างล่าง
อืมสองถุง
แล้วก็มุมโน้นมันก็จะ
ทำ
อืม
ได้เยอะนะคะ
ไปตอม ข้างๆตรงกลางเราก็
อืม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 
เอาออกไปก่อนชั่วคราว
เอฟ ซี ก็ไม่ต้องเพ่งเพ่งเล็งคิ้วน้องกรมากนะคะเนาะเพราะว่า
พอพรุ่งนี้เราก็มาเสียบเอาไว้ให้มันรับแสงอาทิตย์
น้องกร
ตามตรงไหนนี่
ไม่ได้เขียนคิ้วนะคะนี่เป็นคิ้วจริงมันก็จะไม่ค่อยหนากัน
ไส้งะตรงนี้กันนะ
อาจจะ
เดี๋ยวเอามีดมาดู
หนาบางไม่เท่ากัน
มีมีดปะมาตัดเชือกนี่
เอาแล้วฝั่งนู้นเริ่มเริ่มทำการกางเต็นท์แล้ว
กลมดีๆกลมดีๆ
เราจะย้าย
ย้ายไปไหนย้ายอะไร
ย้ายอันนี้ออก เพราะว่ามันแมงเยอะมากเลย
มันดึงแมลงเข้ามาใช่ไหม
ใช่ มันจะนอนไม่ได้
โอ้ค่อยต้องตามไฟเจ้าไปแล้วเนี่ย
โอ้
เพราะว่าค่อยอาศัยแสงไฟ
ไม่รู้เอ๊ะทำไมไปภาพเป็นหลัง
นะเอาไหน
กันนายอยู่ตัวกันนะ
นะกดให้แล้วค่ะน้องปอนขอบคุณค่ะเอาแล้วแสงไฟเริ่มเริ่มออกแล้ว โอ้ยกแสงไฟหนีมันแมลงก็ไอ้นี่เลย
เอาไปเบะมีดนะเอาไปก่อน
กดให้แล้วนะขอบคุณค่ะน้องปอน
เอาไปพวกนี้แสงสว่างนี่เดี๋ยวบ่เห็นแน่บ่เห็นได้
กับพี่นะคะกับ
ไอ้เราก็จะติดไว้ตรงโน้นไงส่องเข้ามาไง
อ๋อน้องปอน นอนที่นี่ค่ะเปลี่ยนคันตัวนี้
นี่เราติดไว้ตรงนี้ส่องเข้ามา
อืม
แมงมันก็จะอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วมันจะนอนหลับไหมตอนใกล้จะนอนแล้วก็หันไปทางอื่นเนาะ
ได้ต้นไม้คุณลูก
กดให้แล้ว
ต้นไม้นะก็ได้
ต้นไม้อะนะ
นะน้องปอนขอบคุณค่ะ
หรือจะทำเบ็ดเอาไว้พกพาก็ได้
ฮะใครจะพกละเอา
เออเวลาใครจะไปไหนก็หิ้วมันไป
กำลังใจให้คนทำงานค่ะ
เฮ้ย
โอ้ยมันได้ต้นไม้อะนะเพราะต้นตะปู
พวง
คุณสมหมายค่ะ
นั่นเลย
นี่ไงมันมีตะปูอยู่
เออก็ห้อยนั่นแหละ
กลายเป็น
อ้าเบิ่งมันไหลไฟนะเฮ้ย
มาดามทำเพื่อ
อืม
โอ้แม่บุญทินขาวเลยท่านผู้ชม
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหมีสปอตไลท์ส่อง
คุณสมบัติสวัสดีค่ะ
ขาว
ทุกคนคะ
ขาว
จริงๆเนาะขาวจริงๆนะคะหลังจากตัวดำๆเนาะ
บรรยากาศที่เพื่อนของเราก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวมืด
เอาไปเอามาก็แมงไม้ก็เยอะ
ขอบคุณนะคะคุณสุวรรณ สุ
เจาะดอกได้รูกอะไรได้
วรรณยา คุณสมหมายนะคะคุณ
ไฟกันตลอด
เออ
อาจารย์ส่งสติกเกอร์หัวใจพลังบวกมาสามดวงนะคะเนาะ
นี่เนาะไว้ประมาณนี้เนาะ
ได้ไหมโจ้ได้เปล่า
ได้ได้
แน่
อายุเราที่ว่าไปอินเหี่ยวเจาะ
เห็นแล้วบัดนี้
ดอกบัตรให้แล้วเด้อขอบคุณค่ะเอาหันตามไฟก่อนหันตามไฟก่อน
ฝนถ้าฝนตกมันก็ไม่เป็นไรบอก
มันโดนไฟมันโดนฝนได้ มันกันฝน
อ่าหน้าเราก็จะเริ่มไม่ขาวแล้วนะทีนี้เพราะว่าไฟจะอยู่ไกลมาก
ของอีเจ้าจะไม่แล้ว
ใครนอนเป็นเพื่อนบ้างคะน้องพรน้องปอนค่ะน้องปอน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณวิรุธอินตานะคะขอบคุณ
มีพี่โจ้มีคุณยายละมีคุณยาย
ไปอินเหี่ยวเจาะอีกเก
มียายมี
รูกันเฮา หมอดลวดเลยดิ
มี มีใครนะไอ้บ้านค่ะไอ้บ้าน
เบิ่งในในมันเอ็ดบ่เป็นหั่นนะ
คุณสากลสวัสดีค่ะ
แม่ว่าให้เด็กต่างเต็นท์เจ้านะมันได้แล้วแหละ
เดี๋ยวใส่พี่แอนนะครับ พี่แอนทำไง
พี่นายช่วย
ไงได้ไหม
ก็นายนายนายอินลวดนายนายนายลวดนะ
ลวดหนักลวดหนักจาก
อืมมาตัดซะหน่อย
แต่พ่อแอนเอาไปยิ้มอันเนี้ยไว้หันเนาะมันเอ็ดบ่เป็น
นี่
มันเก็บยาก
ไม่ไม่ใช่บิกกี้มันดีอยู่แอร์ไปปิ้งไง
โอ๊ย ในกับโจเก็บมาสำบายแล้วเรียบร้อยพันเขาคือกันเห็น
สวัสดีคุณอะไร ออบี สวัสดีหนึ่งร้อยห้าสิบห้าท่านนะคะอยู่ที่
ไม่รู้แอร์มันไปทำตรงไหน
โคกน้องเนาะ ท่ามกลาง
เวลาเจ้าสินอนเจ้าก็หันจังสิเด้อเจ้ามาหมุนเอาจังสิเด้อ
จ้าจ้าจ้า
เจ้าหมุนนี้มันจังบ่แสบตาจังสิเอา
จ้า
เออบ่ต้องยกมันออกดอกแค่หมุนมันเฉย
มาเบิ้งแม่ใน
ตอนนี้พี่นายเล่นกับไฟนะคะทุกคนนะหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมา
มาเบิ้งเต้นแม่ในสาวเอ็นเฮ็ดได้ไหนบัดนี้
พอดีว่าแมงมันเยอะก็เลยเอาอันนี้ออก
แมลงมันเยอะกลัวว่ามันจะเข้าที่เรา
เขาฮือเฮาฮือมันอะไรเอ็ดงามแล้วพอสาวเอ็นกลางนอน
สวัสดีคุณแม่บุญถึงค่ะ
คือนี่ไง
แต่ว่ามันเป็นกองโยกไว้นะฮัน
สวัสดีค่ะน้องพลอยสวัสดีคุณรัตวัน
ดูนู่น
มาก
เป็นกำลังใจให้คนทำนาจ้าขอบคุณค่ะคุณคิมรอน
สงสัยมันปิ้งกัน
เอาลงมากลางนั่งกะลางแต่ก่อน
ไม่รู้ว่าเขาจะกางเต็นท์กันได้หรือเปล่านะแล้วก็แอบมองอยู่
เองไง
มากค่ะ
พี่โจบอกว่ายังยัง
เมื่อกี้ เมื่อกี้มันดีอยู่นะ
คุณทองอินสวัสดีค่ะ
เอามากลางอยู่พี่ใน
ตอนตอน
มันหุบไว้ในนั้นแล้ว
ไม่รู้ว่าพี่ก้านอนหลับหรือยังนะทุกคน ไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่ คุณนิรันดร์สวัสดีค่ะคุณอำนาจสวัสดีค่ะ
สงสัยมัน
เสื้อเหลืองนะเกาะใส่เท่งผูก เฮ้ยเท่แล้วบ่
เมื่อคืนไม่ฝันไม่ฝันอะไรเลยนะนอนที่โคกหนองนาหลับสบาย
เอมันจะไม่เป็นไง เดี๋ยวพี่นะ
โอ้ยเจ้าก็สิเก็บบ่เป็นคือกันนี่
มากเลย
นี่
ถ้ามีเอ่อมี
เออนี่ พี่เอมันเอาลงไม่
หืม
เขาเรียกอะไรนะมุ้ง
เป็น มันเอาตัวอันนั้นมัน
มุ้งกลางข้างนอกเนี่ยจะดี
ค่ะกล้วยกล้วยกล้วย
เพิ่นก็เฮ็ดในบ่ประเทศทุกอย่างคือกัน
มากเลยเพราะว่าข้างนอก ลมพัดเย็นดีแต่ว่าวันนี้อาจจะเสี่ยงกับการที่ฝนตกนะคะ
คุณสมหมายนะคะคุณวิ
นอนหันละโจเอ้ย
เราอาจจะต้องวิ่งเข้าห้องหรือเปล่าในช่วงดึกๆเนาะถ้าฝนตก
คุณทองสุขนะคะคุณ กัญญา
ก็พี่เมฆก็ไม่อยู่นะคะ
ไม่ต้องวิ่งเข้าห้องมั้ง
วันนี้พี่เมฆกลับไปที่
อันเรื่องๆน่ะเกาะจะหันเห็นบ่
มุกดาหารนะคะ เห็นบอกว่ามีธุระด่วนนะคะต้องไปหาหมอนะ
ไม่ใช่มันมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วอีเบ๊ เพราะมันอันนี้ไง
โจนอนล่างเหรอ
นอนกันหลายคนที่นอนพอหรือเปล่าคะพอค่ะพอ
เอาลงมากลาง
ตกใจ
เหลือเฟือ
มันเละเพราะมันเป็นมุ้ง
ค่อยบอกให้เอานอนล่างนั่นแหละ
ตกลงเมื่อคืนไฟดับทั้งคืนหรือเปล่าก่อนนอนส่องแสงไฟก่อนนะ
โอ้เป็นเละเป็นโอเปะเอ๋
นะโม
ขอบคุณคุณภาษาอังกฤษ
สามจบก่อนนอนบอกเจ้าที่เจ้า
โอ้
อ่ะ
ทาง
บอลสวยจังเลย
มาขึ้นไป
ลูกมา
ค่ะขอบ
ได้แล้ว
ขอ
ห้ามเพิ่นบัดนี้
สวยจังเล
มาขอให้ปลอดภัย
ย
โอเคค่ะ
มาหามขึ้น
อบอุ่นดีจ้า
สวยจังเลย
ขอ
ไหนอาจจะเข้าทางไหน
นอนหลับมีนิกกี้เป็น
เอาประตูมาทั้งพี่
นี่ประตูอยู่นี่นี่ประตูนี่
ยา สวย
หันมา
นี่ไง
เฉพาะ
ทั้งพี่ประตู
ในไลน์นะทุกคน
ฮะ
หันมาทั้งพี่
รู้สึกว่าป้าไทยบ้านเองก็ถึงกับงงนะคะ
เอาเอาเอามีประตูหลายด้านด้วยว่ะนี่นี่ประตูอยู่นี่นี่
นะ
ว่าทำไมในกล้องดูสวยนะ
มีหลายด้าน
นะ
คะ ระวังผี
ที่ด้านเดียวหัน
เออ
โพงผีโพงเป็นยังไงผีโพง
หละ
ให้กำลังใจ
หาตาย
ไป
เจ้ามังกรนะคะนานๆผีมังกรใช่แล้วค่ะ
เขาโลอีหละ
โอเค
อะไรนะป้าไทยบ้านป้าไทยบ้านว่าไงนะเมื่อกี้
ดี
อะไร
น
มันไง
อันนี้ต้องมัดหรือเปล่าวะ
มัดทำไมแม่กันยังไม่ได้มัด
เหรออย่างนี้เลยเนาะ นี่อย่างนี้ก็ได้นี่เอาไว้ให้มันเลยเลยแบบนี้นี่
โอ้มาอ้างมาอ้าง
นี่นะ
นึกว่าอะไรสวัสดีคุณกำไรนะคะคุณกำไร
ตรงโน้นก็เลยโน้นได้ไหม
มีคนมาตอนนี้นะคะในพื้นที่
ค่อยบอกให้นอนกลางเดินเลย
มุ้งที่เมฆ
มัดมัดเอา
พื้นที่ข้างเคียงของ
มันจะได้ไม่ล้ม
พูดถึงเนี่ย
เรานะคะ เริ่มมีเสียง
นี่นี่เอาเอาอะไรมามัดตรงนี้เอา
เสียงร้องเพลงจาก
มันเบามันเบานักถึงมัน
เพราะปกติไอ้ตัวนี้เขาเอาไอ้นี่ยึด
สันสีเท้า เป็นเพื่อนพี่นะคะที่อยู่ใกล้เคียงนะคะไม่รู้ว่าเสียงเข้ากล้องด้วยหรือเปล่า
มันจะมีหมุดของมันนี่ไงลวด นะลวดไปตรงโน้น ไอ้โน้นเลย
มัดเลยโจ
กดไลค์ค่ะใครยังไม่กดไลค์กดไลค์เลยนะคะตอนนี้
อ่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบแปด
โอเคทั้งนั้น
กดไลค์ให้น้องปอนเร็ว
แม่ที่นี่นะถ้าเจอจะจะมัดนะลวดอยู่นี่
ชิดไปกินข้าวกับคุณป้า เพื่อนเพื่อนถาม
โอเค
เก้าหลักชิดเก้าหลักชิดบอก
ถ้าเกิดจะนอนก็เอาไฟหันไปตรงโน้นคอย
เรียกเก้า
จ้
คอยมัด
แล้ว
คล้อง
า
ไม่เห็นเก้า
ไว้เฉย
จ้าขอบคุณ
อ๋อ
ๆหันไปได้เลย
ไม่รู้เก้าไปไหนนะทุกคนนะ
จ้า
เออเดี๋ยวกลางวันเราค่อยเอามาเสียบให้มันชาร์จ
อีหยังมันโปงเลงโปงเลงเนาะหัวเจ้าน่ะ
คุณ วลัยพรสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าน้องปอนสวัสดีคุณวราพร
พันห่มบ่
ก็กางเต็นท์สำเร็จนะท่านผู้ชมทุกท่านพอดีว่าเมื่อกี้มันหลอดไฟอยู่ตรงเนี้ย
กดไลค์
มันแมงมันมาเยอะ
มันเยอะ
พอมันแมงเดี๋ยวมันจะเข้าหูเข้าอะไรเนาะ
อันนี้มันไปไหนแล้วมันไปแล้วเหรอตอนนั้นก็ไปแล้ว
เอ้า พอเอาหลอดไฟไปนี่แมงหายเลยเนาะ
ให้กำลังใจ
แสดงว่าแมงมันชอบเสากลางนี้ ถ้าเกิดเอาไปจากตรงนี้แมงก็ไม่ตอมแล้ว
ไปอยู่เสาโน้นนู่น
เออความคิดอันใหญ่ดีนะ
เออ
คิดดีมาก
นอนแล้ว
เนาะผมว่าหันเอาไว้อย่างนั้นตอนเช้าก็ค่อยเอามันมาเสียบ
อืม
ชาร์จตรงนี้
เสียบไม่เสียบก็ช่างมันให้มันอยู่นั่นแหละ
ไม่เสียบมันจะชาร์จได้ยังไงมันก็จะมีไฟเออแผงโซลาร์เซลล์มันอยู่ตั้งแท่งนี่
จ้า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 
ตอนเช้าเราต้องหิ้วมันมาไว้เหมือนเดิม
อืม
มาห้อยไว้ก่อนก็ได้นี่นี่ห้อยตรงนี้ก็ได้นี่
จ้าจ้า
แล้วก็พอตอนเย็นเราก็ ยกมันไปไว้ที่เดิม
อ่า
เออ ยกไปยกกลับ
ห้ามฮ้อนได้ลูกเด้อ
เพราะว่า
ไม่ลูกห้ามหอนนะโจ้บอก
เฮ้ยเฮ้ย ระวังหมาโอ้ ไม่ดูเลย
เพราะว่ามันจะไอ้นี่นะ เอฟ ซี ทุกท่านมันจะมีแมง
เกือบไปแล้ว เกือบได้ซอสเด็ดแล้ว
นะครับ
เดี๋ยวเนี่ยก็เพิ่นนอนเบา
สวัสดีคุณวราพร
กิน
ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะกางเต็นท์นอนเรียบร้อยนะฮะ
สวัสดีทุกคนที่ทุ่งนาจะเป็นลมพิงอยู่นะทุกคน
เออ
กินข้าวยัง
บรรยากาศวันนี้ก็
ไม่ตอบ
มันก็ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่
เนี่ย
ก็ค่อนข้างที่จะร้อนอยู่
รักแม่นอนใส่ก็ได้ดอก
อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีครับ
นะจ๊ะ